อยากอยู่เงียบเงียบเพียงเราสองคน สะสางทุกเรื่องสับสนที่เกิดบนทางใจสองเรา คำว่ารักที่ฝากกันนานวันคงเข้า บางครั้งอาจเป็นเพราะเรา ห่างเหินกันนานเกินไป สังเกตดูอายเปลี่ยนไปทุกวัน สะสมอารมณ์หมุนหัน นับวันจะเป็นทุกข์ใจ นานยิ่งนานที่ความรักถูกงานก้าวกาย ห่วงคนอื่นมากเกินไป สองใจเราเริ่มโรยรา ไม่อยากโทรหา เพราะว่าสบตาบ่ได้ รบกวนมานั่งใกล้ๆเหมือนคราวแรกพบกันมา มากุมมือเว้ามาจับเขาคุยเพื่อเคลียร์ปัญหา ตรวจทานแววหวานในตา ปัดฝุ่นสัญญาหัวใจ อยากอยู่ใกล้ๆอุ่นไอสองเรา แก้ไขใจที่สุดเหงาให้รักเรามีภูมิคุ้มภัย จะรอวันนั้นเพื่อพบกันที่ไหนก็ได้ เงียบเงียบห่างเขาห่างไกล แล้วให้หัวใจคุยกัน
เสร็จอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็น Toyota revo กระบะแคป นะครับ ก็จบไปแสนต้นๆนะครับ ก็ดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรแหละนะครับ แต่มันมีอะไรแฝงแน่นอนนะครับ ไม่งั้นมันไม่ได้ มาอยู่ดีๆ มันไม่แพงหรอกครับ เครื่องเสียงมันต้องมีอะไรนะครับ ฟังดัง อย่างเดียวไม่แพงหรอกนะครับ แต่ฟังดังแล้วเพราะ แล้วดังกว่าเนี่ย เพราะกว่าเนี่ย ยิ่งเพราะกว่ายิ่งดังกว่ายิ่งแพง นะครับและเครื่องเสียงรถยนต์ก็อยู่ที่ลูกค้าแหละนะครับ งบแต่ละคน ไม่เท่ากัน เห็นจำนวนดอกเท่ากัน นะครับ แต่ราคาไม่ได้เท่ากันนะครับ บางชุดก็หมื่นกว่าบาท20,000 30,000แสนกว่าบาท2-3 แสนก็มี นะครับ มันต่างกันอยู่แล้วนะครับ ตามราคา เล่นเครื่องเสียงก็เล่นกันตามงบประมาณนะครับ อย่าไปคิงกันเรื่องราคาเลย นะครับ เราเล่นเราชอบแบบไหนเราก็เล่นนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ